เห็นทุกข์จึงเห็นธรรม เห็นเพลิงเจ้ากรรม จึงเห็น อ้าว จะวิ่งหนีไปไหนแล้วทานตะวัน เจ้ากรรมพี่มาเยอะอย่างเนี้ย ผมจะไหวไหมเนี่ย กราบนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สายธรรมสัมมาสัมพุทธะ ปัจฉิมาสัมพุทธะ ทุกๆพระองค์ด้วยความเคารพนอบน้อม แล้วก็ขอสวัสดีญาติบุญญาติธรรมทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังเรื่องเล่านิทานของทานตะวัน ในตอนที่ 52 ได้รับการร่วมส่งบุญอาหารและยารักษาโรคมาจากพระโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลายและผู้ปฏิบัติบำเพ็ญทานบารมีไว้ดีแล้ว หลังจากที่ทานตะวันนั้นได้ส่งข่าวสารไปใน Facebook ของตนเอง ถึงการเล่าเรื่องราวการทำสภาปรับภพภูมิ ให้ดวงจิตทั้งหลายนั้นได้ปรับภพภูมิ จากการที่แชร์ธรรมะไปยังเฟซของตนเอง และญาติธรรมทั้งหลายที่บ้านได้ฟังธรรมที่ทานตะวันส่งไปให้ ก็ทำให้ดวงจิตที่ติดข้อธรรมต่างๆนั้น สามารถสอบผ่านและรับข้อธรรม เจ้าหน้าที่รับมาแล้วก็มาอยู่รวมกันอยู่ที่สภาปรับภพภูมิ และก็รอเวลาให้ทานตะวันนั้นทำการนำดวงแก้วไข่มุกจักรพรรดิสุริยันทรามาส่งแสงให้เพื่อทุกท่านนั้นจะได้ทำการปรับภพภูมิ และเกิดสภาวะที่ความหิวของดวงจิตทั้งหลายนั้นเข้ามากระทบกับทานตะวัน และบุคคลต่างๆ ในละแวกนี้ในบ้านทุกคนเกิดความหิวและปวดท้อง ทานตะวันจึงขอความช่วยเหลือหรือประกาศข่าวบุญนี้ไปยัง Facebook ไม่ช้าก็มีการกดไลค์มีการคอมเมนต์มามากมาย และหลังจากนั้นทานตะวันรู้สึกมีความอิ่มเอมมาก จึงทำการกำหนดจิตไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น จึงเห็นเจ้าหน้าที่นั้นได้ทำการลำเลียงอาหารมาจากที่ต่างๆ มากมายเหลือเกิน และต้องทำเป็นเนรมิตห้องพิเศษคือห้องเก็บเสบียงเอาไว้ ที่จะนำเสบียงเหล่านี้ทยอยออกมาเพื่อแจกจ่ายให้กับดวงจิตทั้งหลายที่มารอแล้ว ให้ได้รับอาหารอย่างเท่าเทียมกัน และให้อิ่มเอมก่อนที่จะกลับทำการปรับภพภูมิไป ก็ขอกราบขอบพระคุณผู้ที่ส่งบุญบารมีเรื่องของยารักษาโรคมาให้โรงพยาบาล ในจุดปรับภพภูมิของทานตะวัน ตอนนี้เวชภัณฑ์ต่างๆ เจ้าหน้าที่ทำการลำเลียงเข้าสู่คลังยา และทยอยมารักษาดวงจิตต่างๆ อย่างอัตโนมัติ จนสุขภาพของดวงจิตทั้งหลายนั้นแข็งแรงดีแล้ว และได้รับอาหารรับข้อธรรม ดวงจิตที่ถึงรอบวาระก็เข้าไปนั่งรอในสภาปรับภพภูมิ และทานตะวันก็จะทำการใช้ ลำแสงของดวงแก้ว ไข่มุกจักรพรรดิสุริยันจันทรา2รอบก็คือเช้า1รอบและเย็น1รอบ การฟังธรรมของทานตะวันไม่ว่าทานตะวันจะโพสต์ไปนานแค่ไหนก็ตามแต่ เมื่อมีข้อความบอกว่า ฟังธรรมปรับภพภูมิที่บ้านของท่านแบบออนไลน์กับทานตะวัน ท่านเจอเมื่อไหร่ ท่านพิจารณาธรรมนั้นเมื่อไหร่ ดวงจิตในละแวกบ้านของท่านที่ติดข้อธรรมเหล่านี้อยู่ เขาก็ได้รับการสอบและหากสอบผ่านก็จะมีเจ้าหน้าที่ไปรับอย่างอัตโนมัติ ไม่จำกัดเวลา ยกเว้นเสียกว่าทานตะวันนั้นได้รับลาโลกนี้ไปแล้ว ทุกอย่างก็จะ หมดเวลาและก็ดับสลายไปตามเรื่องราวเหล่านั้น เพราะฉะนั้นเป็นช่วงเวลา ที่สำคัญก็คือเรื่องนี้จะไม่มีตลอดไป จะอยู่ในช่วงเวลาอายุไขของทานตะวันเท่านั้นเอง และทุกอย่างก็จะจบลงไป นะครับ เพราะฉะนั้นบัดนี้สลับภารกิจของคนเข้าใจ แล้วก็ได้ทำการส่งบุญมา ก็ขอให้ทำได้แล้วก็ขอให้ทำมาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าดวงจิตก็จะมาทุกวันนะครับออโต้รันมาทุกวันจะมีคนที่ได้เจอข้อธรรมที่ทำวันนั้นได้ แชร์ไปโพสต์ไปนะครับ แล้วก็จะมีอ่านมาเรื่อยๆ ดวงจิตก็จะถูกส่งมาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นมหาทานบารมีครั้งนี้นะครับ ท่านก็จะได้รับบุญกุศลอย่างมากมายเหลือเกินนะครับ ตอนนี้คลังของเรานั้นก็จะขยายให้กว้างขึ้นเรื่อยๆ ตามบุญที่ท่านนั้นส่งมานะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะล้นนะครับ เรามีที่เก็บเยอะ เพราะว่าดวงจิตนี่จะมาเรื่อยๆนะครับ จนกว่าทานตะวันนั้นจะหมดอายุไข แล้วก็ตรงนี้ก็จะจบสิ้นไปนะครับ ตามกฎของวัฏสงสารนะครับ มีเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้ก็มีคนทำหน้าที่จึงมีนะฮะ แต่เมื่อคนทำหน้าที่นั้นได้รับลาไปแล้ว ตรงนี้ก็ต้องดับสลายไปตามกาลเวลาเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นภารกิจนี้ก็ถือว่ายิ่งใหญ่มากนะครับ ได้รับบุญกุศล นะ สำหรับช่วงนี้นะครับทานตะวันก็มีดวงจิตนะครับกำลังมาทำการดับเพลิงเจ้ากรรมอยู่หนึ่งดวงจิต แต่ก็เป็นรอบสองของเธอนะครับ แต่ก็เข้ามายากมากเพราะว่าบททดสอบนี้เยอะมากเลยนะครับ ตอนนี้ทานตะวันนั้นได้ส่ง บทธรรมไปแล้วหนึ่งบทให้เธอพิจารณาธรรมเพื่อที่จะดูว่ามีชุดดับเพลิงหรือไม่แต่ปรากฏว่าตอนนี้ทุกอย่างรุมเร้า แล้วเธอก็ยังไม่สามารถที่จะ เอาเวลามาพิจารณาธรรมได้เลยนะครับ แต่ก็เอาใจช่วยนะครับ เพราะว่าทานตะวันเห็นแล้วว่าเวลาคนจะเข้ามารอบสองเนี่ยมันจะยากกว่ารอบแรก แล้วคนที่เข้ามาสู่ภารกิจนี้ได้ต้องมีบุญมากเลยก็คือมันเป็นระบบออนไลน์นะครับ ปฏิบัติธรรมอยู่กับบ้าน ปฏิบัติธรรมคลุกฝุ่นเลยนะ เพราะว่าคนรอบข้างเต็มไปด้วยกิเลส เช่นเมื่อเราตัดสินใจปฏิบัติธรรมในสำนักต่างๆ ในวัดต่างๆ นั่นคือเราตัดทางโลกแล้วไปอยู่รวมกันในวัด ก็เหมือนกับว่ามีตะกร้าใบหนึ่งนะครับ วัดก็คือตะกร้าใบหนึ่งแล้วก็เราเอาผ้าที่ไม่สะอาดเนี่ยมารวมกันสักแป๊บนึงก็เราก็เอาไปซักพร้อมกันนะครับ ไปซักไปขยี้ไปทำความสะอาดพร้อมกัน ไม่นานผ้าเหล่านั้นก็จะสะอาด ไปทั้งตะกร้า จะหอมใหม่ทั้งตะกร้าเลยใช่ไหมครับมีพลังบุญขึ้นมาทั้งตะกร้าพร้อมกันใช่ไหมครับ ทีนี้เหมือนเราอยู่บ้านอย่างเงี้ยนะครับ บ้านของเราก็คือตะกร้าใบหนึ่ง ทีนี้เราอยู่กันประมาณ10 คน <coughs> เราฝึกฝนอยู่คนเดียว เรามีผ้าผืนหนึ่งที่มันเปื้อนเหมือนคนอื่นนั่นแหละ แต่เอามาซักอยู่แค่ผืนเดียว แล้วอีก9ผืนไม่ได้ซัก แล้วก็อยู่ร่วมในตะกร้า นะครับ มันจะมองหาความสะอาดไม่ได้เลยครับ มันก็เต็มไปด้วยความสกปรก ดีไม่ดีไอ้ผืนอื่นที่สกปรกก็มาโดนผืนที่สะอาดแล้วก็สกปรกตามเขาอีก เพราะฉะนั้นนะครับการปฏิบัติธรรมอยู่กับบ้านแบบกับระบบออนไลน์นี้มันต้องใช้พลังมากๆเลยนะที่จะทำให้ผ้าผืนเดียวนี้มันสะอาด แล้วก็คุมบารมีไปถึงผืนอื่นนะครับ มันจึงเป็นเรื่องที่ยาก เพราะฉะนั้น คนที่ทำได้รอบแรกก็ถือว่าใช้บุญมหาศาลแล้วนะในการเข้ามาดับเพลิงเจ้ากรรมกับทานตะวันแบบออนไลน์อย่างนี้นะครับ แล้วไม่ต้องเดินทางด้วยอาศัยอยู่กับที่นี่ก็ต้องบุญบารมีสูงนะ เรื่องนี้ไม่ใช่ว่าจะได้ง่ายนะ ปฏิบัติธรรมแล้วมีออนไลน์มาถึงบ้านนะครับแล้วปฏิบัติได้เลยนะครับ บุญบารมีต้องสูงเป็นทุนอยู่แล้ว นะครับที่จะเข้ามารอบ2อีกนี่บุญบารมีต้องสูงขึ้นอีกเพราะฉะนั้นนะครับจะมาแบบคิดว่าง่ายๆนี่ไม่ใช่เลยนะครับ มันจะเป็นเรื่องที่ต้องพยายามยิ่งขึ้นใจต้องเด็ดเดี่ยวนะครับ ยิ่งขึ้นถึงจะประสบความสำเร็จได้ในการที่จะทำการดับเพลิงเจ้ากรรมในรอบที่2นี้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้อยู่นะครับ ก็จะเห็นทุกคนเลยนะรอบ2นี้จะเข้ามายากกว่ารอบแรก เพราะจะมีต่างๆมากระทบทดสอบแล้วยิ่งเราปฏิบัติธรรมอยู่ที่บ้านนะครับ เหมือนเราอยู่ในตะกร้าที่ไม่สะอาดอ่ะมีผ้าผืนนู้นก็ไม่ได้ซักเลยผืนอื่นอ่ะ มีแต่จะเปื้อนขึ้นเรื่อยๆทุกวันนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะหมักหมมที่เราต้อง แน่ฮะหนึ่งในตองอูครับแปลว่าต้องพิเศษมาก ต้องมีพลังจิตที่ พิเศษมากๆถึงจะปฏิบัติอยู่ในท่ามกลางผ้าเปื้อนได้นะครับ จะกลายเป็นผ้าสะอาดที่มีบารมีไปคุมผ้าเปื้อนได้นี่มันก็จะเป็นเรื่องที่พิเศษมาก แต่ส่วนมากจะโดนผลกระทบ คือตัวเองสะอาดแล้วนะครับ ก็จะโดนความไม่สะอาดของคนอื่นเข้ามาให้เปื้อนอีกอย่างนี้ครับ เพราะฉะนั้นจึงเป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดานะสำหรับผู้ที่ปฏิบัติธรรมออนไลน์อยู่กับบ้านนะครับ จะต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับ ไม่งั้นไม่เข้าใจก็คิดว่าไม่เห็นผลหรืออะไรอย่างเงี้ยจริง ๆ แล้วมันเห็นผลแต่เนื่องจากด้วยว่าสถานที่ที่เราอยู่นั้นมันไม่ใช่นะครับที่มาทำความสะอาดพร้อมเพรียงกันนะครับ แต่ถ้าเราคิดว่าเราพลังไม่พอก็อาจจะไม่ได้เข้ามาสู่การ ดับเพลิงเจ้ากรรมแบบออนไลน์แล้วก็ไปหาที่ปฏิบัติที่ไปทำความสะอาด คือมีสภาพแวดล้อมที่สะอาดไปพร้อมกัน ปฏิบัติพร้อมกันอย่างนี้นะครับ แต่สุดท้ายเราก็ต้องกลับบ้านมาอยู่ดี ก็ต้องมาเจอผ้าเปื้อนอยู่ดีนะครับ หรือเราจะเอาแบบซักในตะกร้าที่เปื้อนๆเลยนะครับ หรือ เริ่มที่จะเอาคนข้างๆเรานะ พี่น้องพ่อแม่อะไรเนี่ยมาปฏิบัติด้วยเลย คือเอามาซักกันทั้งบ้านเลย ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ไปอยู่วัดนะแต่ถ้าว่าตะกร้าในบ้านของเรา ผืนที่หนึ่งเริ่มซัก แล้วผืนที่หนึ่งก็ชวนผืนที่สองให้ซัก ผืนที่สามเริ่มเอามาซัก ผืนที่สี่ ในที่สุดบ้านของเราก็จะกลายเป็นตะกร้าของผ้าขาวได้เช่นกันนะครับ นะตรงนี้เราก็ใช้ปัญญาธรรมนิดนึง ถึงเราจะไม่ได้มีโอกาสไปปฏิบัติธรรมที่วัด แต่เราต้อง ทำให้บ้านของเรากลายเป็นวัดก็คือช่วยกันซักทั้งตะกร้านะครับ สำหรับวันนี้นะครับทานตะวันก็ขอจบการแสดงนิทานของทานตะวันเพียงเท่านี้นะครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ พระโพธิสัตว์ใหญ่ทุกท่าน พระโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลาย แล้วก็ผู้บำเพ็ญปฏิบัติมหาทานบารมีไว้ดีแล้วนะครับ ที่ได้ส่งบุญบารมีเรื่องอาหารนะครับ เรื่องของยารักษาโรคมายังสภาปรับภพภูมิของทานตะวันนะครับ ขอบุญกุศลนี้ขอกลับไปยังท่านนะครับ ให้สำเร็จใน ความปรารถนาทุกประการนะครับ ก็กราบนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สายธรรมสัมมาสัมพุทธะปัจฉิมาสัมพุทธะทุกๆพระองค์ ด้วยความเคารพนอบน้อม แล้วก็ขอกล่าวลาญาติบุญญาติธรรมทุกท่าน สวัสดีครับ
บันทึกทิ้งไว้ เพื่อเป็นบันไดหนีไฟครับ